มาอ่านหนังสือ The Master Coach ต่อ Speed Coach วิชาเซียน สำเร็จอย่างเซียน อาจารย์สถิตธรรม เพ็ญสุข ในหน้า สองร้อยห้าสิบหก อาจารย์เขียนหนังสือดีๆ แล้วก็ให้ให้ความรู้สึกดีๆ กับพวกเราเยอะมากเลย เป็นความรู้ที่สุดยอดยอดเยี่ยม มาอ่าน แล้วก็มาฟังกันต่อนะคะ สองร้อยห้าสิบหก หน้า สองร้อยห้าสิบหก ชีวิตคือความมหัศจรรย์ และความมหัศจรรย์คือชีวิต เป็นชีวิตที่เราคู่ควรกับความร่ำรวย คู่ควรกับความสำเร็จ คู่ควรกับความรัก คู่ควรกับการมีสุขภาพดี เป็นชีวิตที่เราจะเข้าถึงกระบวนการของการใช้กฎแรงดึงดูด ซึ่งทำให้เรารู้สึกถึงแรงปรารถนาอันยิ่งใหญ่และเป้าหมายที่ชัดเจนที่สุด แค่มีสติ อยู่กับลมหายใจตลอดเวลา ตื่นรู้ เบิกบาน อยู่ตลอดเวลา เราจะเข้าถึงชีวิตของเราอย่างลึกซึ้ง เป็นชีวิตที่เรากำลังแบ่งปัน เรากำลังละลายพฤติกรรม เราจะรู้สึกกับชีวิตของเราอย่างแท้จริง ซึ่งมันเกิดขึ้นกับหัวใจของเราทุกลมหายใจ ชีวิตนี้ได้เกิดขึ้นกับผมแล้ว และผมเชื่อว่ามันได้เกิดขึ้นกับพวกเราทุกคนเช่นเดียวกัน จักรวาลไม่เคยทอดทิ้งใคร เราเพียงแค่ไว้วางใจในชีวิตและจิตวิญญาณอันยิ่งใหญ่ของเรา เราจะสามารถเชื่อมต่อกับจักรวาลและความรู้ที่แท้จริง เรากำลังตื่นขึ้นมาจากความหลับไหล ชีวิตอันล้ำเลิศและทรงคุณค่าจะเกิดขึ้นเมื่อเราตื่นขึ้นมาจากความหลับไหล เมื่อเรารู้สึกกับชีวิตของเราอย่างแท้จริง ซึ่งมันต้องเริ่มต้นตั้งแต่ลมหายใจนี้ เริ่มต้นตั้งแต่วินาทีนี้ ผมจำภาพเหตุการณ์ที่เคยได้สัมผัสจากการเดินทางไปไปยังสโตนเฮนจ์ในบริเวณตอนใต้ของเกาะอังกฤษช่วงวันคริสมายัน เป็นวันที่ช่วงกลางวันยาวนานที่สุดในรอบปี เป็นช่วงเวลาที่ยืนยันถึงสนามแม่เหล็กโลก และการสั่นสะเทือนอานุภาพในวันนั้น มีนักแสวงหาทางจิตวิญญาณมากมายมารวมตัวกันที่นั่น ผู้คนมากมายทั่วโลกต่างให้ความสนใจและรู้สึกกับการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ของมนุษยชาติกับโลกใบนี้ ผู้คนชาวอังกฤษมากมาย รวมถึงชาวต่างชาติเดินทางไปที่นั่นเพื่อรำลึกเฉลิมฉลอง และทำสมาธิอภิจิตหมู่พร้อมกันรอบบริเวณสโตนเฮนจ์แห่งนั้น ผู้คนนับหมื่นไปรวมตัวกันในวันนั้น เป็นการยืนยันว่ามนุษยชาติกำลังเข้าถึงวิธีการของการเปิดหัวใจตัวเอง เพื่อสัมผัสกับพลังงานอันยิ่งใหญ่ของโลกและจักรวาล เหมือนที่เรากำลังสื่อสารกับจิตใต้สำนึกในขณะนี้ มันเป็นการวาร์ปจิตเพื่อให้เราเข้าถึงชีวิตของเราอย่างแท้จริง เป็นการวาร์ปจิตที่เราไม่จำเป็นต้องทิ้งชีวิตในสังคมเมือง ไปปลีกวิเวกกลางป่าเขาลำเนาไพร หรือว่าฝึกสุดยอดวิชาในถ้ำเร้นลับ แค่เราอะมีสติกับลมหายใจ อย่าจิตตกหรือท้อแท้กับสิ่งกับและสิ้นหวังกับบททดสอบของโลกนี้ วันนี้เรากำลังเข้าถึงอานุภาพพระเจ้าในตัวเราเอง เรากำลังเข้าถึงจิตวิญญาณใหม่ ที่กำลังรีเซ็ตตัวเองให้เกิดอานุภาพของความสำเร็จ ทำให้เราเข้าถึงการวาร์ปโค้ชแบบไร้ตัวตน ซึ่งเป็นหนังสือเล่มก่อนหน้านี้ของผม วาร์ปโค้ชไร้ตัวตนคู่มือมนุษย์พันธุ์แท้ คือกุญแจหรือประตูสู่จิตวิญญาณอย่างทะลุปรุโปร่งหรือปลดล็อกจิตใต้สำนึกในรูปแบบใหม่ เป็นหนังสือที่ผมได้ถ่ายทอดสัญญาณจากจักรวาลเพื่อล้อมรวมจิตของพวกเราให้ตกผลึกทางจิตวิญญาณ เข้าถึงความรู้แจ้งในชีวิต เข้าถึงความรู้สึกของจิตวิญญาณอย่างแท้จริง ขอเพียงแค่ทุกคนกล้าที่จะเลือก กล้าที่จะไว้ใจตัวเอง กล้าที่จะยืนหยัดและแน่วแน่ในชีวิต เพื่อเอาชีวิตเป็นเดิมพัน เอาชนะความโง่เขลา เรียนรู้ชีวิตแบบไม่ต้องกลัวว่าเราจะสูญเสียอะไร ในเมื่อมันไม่มีอะไรสักอย่างเลยในโลกนี้ที่เป็นของเราจริงๆ แม้กระทั่งลมหายใจและชีวิตของเรา เราจะมีชีวิตอยู่อย่างเป็นนิรันดร์ เมื่อเราไร้ตัวตน เราไม่เคยตาย เราเป็นอมตะ เมื่อเราสิ้นอายุขัยมนุษย์ เราจะกลับคืนสู่จักรวาลในสภาวะพลังงาน และจิตอิสระ นี่คือธรรมชาติของการค้นพบกระบวนการของการ warp speed ที่เรากำลังเชื่อมต่อกับสนามพลังงานจักรวาล สนามพลังงานชีวิต สนามพลังงานพระเจ้า ที่เราเรียกว่าอนุภาคฮิกโบซอน เรากำลังรู้สึกกับชีวิตที่เต็มไปด้วยอิสระและสติปัญญา ชีวิตที่แท้จริงเริ่มอุบัติขึ้นแล้วในวินาทีนี้ ชีวิตที่เราจะรู้สึกกับชีวิตได้ ก็ต่อเมื่อเรารู้สึกกับสติปัญญา และความตื่นรู้อย่างแท้จริงของเรา มันคือการเริ่มต้นสู่การวาร์ปที่ไร้ตัวตน และนี่คือชีวิตที่สุดยอดที่สุดที่เรากำลังค้นพบประสบการณ์อันสุดยอดของตัวเราเอง